สวัสดีค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำอันนี้นะคะ ขันหมากเบงนะคะ ขันหมากเบงแบบอีสานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขันหมากเบง5ชั้นใบตองนะคะ อันนี้คือใบตองตานีนะคะ ไม่มีใบตองตานีก็ใช้ใบตองบ้านธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ฉีกใบตอง ไม้บรรทัดหาไม้บรรทัดค่ะ นะคะ ฉีกใบตองกว้างประมาณ4นิ้วนะคะ ใบตองกว้างประมาณ4นิ้ว อันนี้เดี๋ยวฉีกไว้แล้ว อันนี้นะคะ กว้างประมาณ4นิ้ว แล้วก็ ยาว8นิ้วนะคะ เราได้ใบตองมาแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นกรวยที่อยู่ด้านใน นะคะทำเป็นกรวยด้านใน นี่เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางนี้เราตรงนี้กึ่งกลางนะคะ เราก็จะขยับจากกึ่งกลางมาตรงนี้ นะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้จากกึ่งกลางมานับ1 2 3แบ่งเป็น3ส่วน แล้วก็จะพับลงมาที่ ส่วน2เนี่ยนะคะ ส่วนที่2ตรงนี้เห็นไหมคะ พับมาส่วนที่2นะคะ เราเอามือจับไปตรงนี้ นะคะ เลื่อนมือมาจับตรงส่วนที่เราพับนะคะ แล้วก็พับลงมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาต่อเลยค่ะ มาอย่างนี้นะคะ เสร็จเราก็จะได้แบบนี้ เป้าหมายของเราเราคือจะเฉียงมาทางนี้นะคะ เราก็จับตรงนี้ไว้นิดนึงเพราะว่าไม่ให้คายออก จับเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแน่น เสร็จแล้วเราก็พับมานะคะ เป้าหมายของเราคือฝั่งนี้นะคะ เราก็เฉียงมาเรื่อยๆนะคะ พับไปเลย นะคะ หมดแล้ว เราก็จับตรงนี้ ขึ้นกดลงให้เป็นสันทบอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกลวย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแม็กเย็บไว้ ได้นะคะ แล้วเราก็เย็บแม็ก นี้เราก็จะได้ตัวกลวยที่อยู่ด้านในคือตัวนี้ นะคะ คือตัวนี้กลวยที่อยู่ด้านในนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกร ตัดตรงนี้จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ตรงนี้ไว้เป็นฐานมัน อันนี้คือเราได้กลวยมาแล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็คือฉีกใบตองนะคะ อันนี้ฉีกใบตอง เราจะเอาที่ ความกว้าง2นิ้วนะคะ แล้วก็ ความยาวประมาณ7นิ้วนะคะอันนี้เราก็อันนี้ฉีกไว้แล้ว นะคะ ฉีกไว้ทั้งหมด20ใบนะคะ เวลาเราจะตัดใบตองทิ้งตรงนี้มันจะเป็นเหลืองๆใช่ไหมเราก็ เคาะใส่มือเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดพร้อมๆกัน ตัดไปออก แล้วก็วัดขึ้นมาประมาณ7นิ้วนะคะ7นิ้วก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ตัด นะคะ อันนี้ก็ตัดไป เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ เคาะเคาะเคาะใส่มือเรานี่นะคะเคาะใส่ แล้วตัดปลายออกปลายเหลืองๆนี่ตัดออกเลยค่ะ ประมาณ7นะคะ7หรือ6ก็ได้นะคะประมาณนี้ เราก็จะตัด นะคะ อันนี้เราก็จะได้20ใบ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ดอกพุดสดนะคะถ้าไม่มีดอกพุดสดก็ใช้ดอกพุดแห้งอันนี้พอดีมัน นะตามบ้านนอกบ้านนาเราก็มีเนาะ ตาม บ้านๆเวลาคนเฒ่าคนแก่บ้านแถวอีสานนะคะเขาจะนิยมทำขันหมากเบ็งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพุดที่อยู่ตามบ้านไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะตัวเนี้ย ดอกดาวเรือง เขาก็ปลูกไว้นะแถวบ้านแถวอีสานเนี่ยจะนิยมปลูกดอกดาวเรืองแล้วก็พวกดอก บานไม่รู้โรยหรือที่อีสานเรียก3 ปีบ่เหี่ยว ก็คือเอาไว้ตั้ง3 ปีก็ไม่เหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นะแล้วก็เด็ดเด็ดพยายามเลือกดอกเท่าๆกันก็ได้นะคะ นี่พอดีเก็บมา นะคะอันนี้เดี๋ยว เด็ดไว้ก่อน ได้ละวิธีการก็คือ นะคะตัวนี้ เอาด้านแข็งอยู่ทางด้านขวามือนะ ด้านแข็งอยู่ขวามือ นะคะ แล้วก็วางดอกพุด ไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็พับเฉียงมาอย่างนี้ นี่ค่ะ พับเฉียงมานะคะพับเฉียงมานะคะเสร็จแล้วก็พับทบลงมานี้ นะคะ นี่ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเย็บใส่ที่กรวยเลยเอาตรงสันทบนี้ก่อนนะคะวัดลงมา วัดลงมาให้มันเท่ากันกับอันแรกที่เราทำนะคะ ประมาณ2 นิ้วครึ่งวัดขึ้นไป2 นิ้วครึ่งอันนี้ความสูงของกรวยก็แล้วแต่เรานะคะวัดลงมาแต่ว่าอันเทียบกับกรวยอันแรกที่เราทำนะคะ นี่เราก็ลงที่2 นิ้วครึ่งเสร็จแล้วเราก็เย็บ แม็กนะคะ ถ้าไม่เย็บแม็กก็ใช้ พวก ก้านมะพร้าวนะคะเหลาแหลมๆแล้วก็ร้อยนะคะอันนี้ก็จะได้1 กีบ นะคะอันนี้ มันจะทำได้2วิธีนะคะการลง นะอันนี้พับ ลงนี้ เราจะลงด้านนี้ก็ได้เห็นไหมคะด้านที่มีสันทบอย่างนี้ หรือเราจะลงด้านนี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วแต่ ใครชอบทีนี้ก็ลงแบบนี้ตาม โดยทั่วไปภาคอีสานก็นิยมลงแบบง่ายๆนะคะคนเฒ่าคนแก่ก็ทำแบบง่ายๆทีนี้ก็กะระยะห่างก็คือฝั่งตรงข้ามอย่างนี้กับตรงนี้นะคะกะระยะห่างให้เสมอกัน ดอกจัดเรียงให้เสมอกันนะคะพอได้ระยะแล้วก็ เย็บเลยค่ะ เย็บทางฝั่งกีบนี้นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลื่อนมาเย็บตรงนี้อีก นะคะก็ได้2 กีบ เราจะลง4ทิศนะคะเราจะลง4ทิศ อันนี้จะ แล้วกลีบที่3กลีบที่3นี่เขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกลีบแรกนะคะเราก็เลื่อนลงมาให้มันตรงนะคะหามุมมองให้มันตรงนะคะ เย็บค่ะ อันนี้จะคม ถ้าเราเย็บแรงเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปข้างในไอตัวแม็กเนี่ยค่ะแล้วก็เย็บให้พอประมาณนะคะ กดแม็กให้ นี่ค่ะตัวนี้ อันที่4เนี่ยก็จะตรงข้ามกับอันที่1นะคะเราพยายามทำให้มันตรงข้ามกันระยะความสูงเท่ากันนะคะ เย็บแม็ก เย็บแม็ก นะถ้าไม่มั่นใจอย่างนี้นะคะชั้นแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ต่อไปเราก็ทำต่อได้เลยนะคะ นี่นะคะพอกลีบต่อไป ก็วางเอาดอกเนี่ยประมาณตูมของช่วงโค้งของดอกแรกนะคะ เลื่อนลงมา เพราะว่าเขามีดอกด้วยแต่ถ้าเขามีตะกลีบอาจจะง่าย นะคะอันนี้ก็เย็บไป เราจะทำวนไปอย่างนี้นะคะวนไป ที่จริงไม่มีใบตองกล้วยก็ใช้ใบไม้อื่นทำก็ได้นะคะเนี่ยใช้อย่างเช่นใบ ที่เคยทำก็คือใบ แม็กหมด ที่เคยทำก็คือใบ อะไรนะ ใบคูณนะคะใบต้นคูณนะคะ แล้วก็ ใบคูณแล้วก็ใบ คูณใบมะยมเงี้ยค่ะชื่อที่เป็นมงคลเนาะ เราเอามาไหว้พระเอาชื่อที่เป็นมงคล นะคะ ดูไปเพลินๆนะคะ ต้องซีเรียสทำตามก็ได้ หรือใบอีกใบหนึ่งก็คือใบขนุนนี่ก็ทำได้นะคะลองทำดูนะคะถ้าเกิดว่าที่บ้านมีใบไม้แล้วก็มีดอกไม้อย่างนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ เพราะว่า ดอกไม้พวกนั้นเป็นชื่อที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ ใบคูณ ใบมะยม ใบขนุนนะคะ ใบยอนี่ยังไม่เคยทำนะคะคิดว่าจะเอามาทำอยู่ว่ามันจะ ทำแต่ใบยอมันจะเป็นอ่อนๆนะคะก็เลยยังไม่ได้ลองเอาใบยอมาทำ นะคะลองทำดูนะคะ ค่ะอันนี้ก็ครบรอบที่สองละครบรอบที่สองพอรอบที่สองมันจบตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ลงเราจะลงวนกลีบไปอย่างนี้นะคะ ได้รอบที่สองแล้ว เวลาเย็บเนี่ยเย็บชั้นต่อไปซ่อนๆลงมาข้างล่างหน่อยก็ได้นะคะมันจะได้ไม่เห็นแม็กเวลาไอตัวที่มัน ต่อไปนะคะ อันนี้ผู้สูงอายุจะชอบนะคะ อันนี้เราก็ไปสอนเด็กๆในโรงเรียนก็ได้อย่างเช่นวันพระกิจกรรมลดเวลาเรียนอะไรเพิ่มเวลารู้เนี่ยให้เขาเรียนเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทย นะ ก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่ามันอันนี้ก็คือทำไม่ยากแล้วก็ใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ ใบตองที่บ้านของเด็กๆก็น่าจะเยอะนะ ในท้องถิ่นเราใบตองเยอะ แล้วคนเฒ่าคนแก่ก็นิยมปลูกต้นดอกพุดด้วยในตามท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยค่ะบ้านแถวอีสานนะคะหรือท้องถิ่นอื่นก็มี ไม่ใช้ดอกพุดใช้ดอกรักแทนก็ได้ อันนี้ก็ชั้นที่4แล้วนะคะเห็นไหมคะชั้นที่4ทำแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จละ ถ้าใครจะทำ8ชั้นก็ได้นะคะ8ชั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าขันหมากเบงแบบ ขัน8อย่างเงี้ยค่ะที่ว่าครบ32ประการอะไรแบบนี้น้อมก็น้อมถวาย ร่างกายจิตวิญญาณ32ประการนี้แด่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแด่พระพุทธศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่ความเชื่อนะคะอันนี้ก็เป็นเบญจขันธ์ก็คือ25นะคะอันนี้เราก็จะใช้25ขันธ์5แต่ถ้าเป็นทางวัฒนธรรมพื้นถิ่น แถบทาง เพื่อนบ้านเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าใครเคยข้ามไปทางฝั่งประเทศ เพื่อนบ้านเราคือประเทศลาวอย่างนี้นะคะเขาจะทำ ขันหมากเบงนี้เขาจะทำ9ชั้นนะคะเขาจะนิยมทำ9ชั้น ของเรานี่จะทำ8นะคะ แล้วแต่พื้นถิ่นด้วยอันนี้ชั้นที่5แล้วนะคะ บางทีดอกมันก็พาเราไปไม่ตรง อันนี้ชั้นที่5แล้วนะ นี่5ชั้นแล้วนะคะให้เขาเรียงของเขาอย่างนี้ สาธิตให้ดูก่อน ไม่ได้เลือกดอกไม้ ชั้นที่5อันนี้ชั้นที่5จับไว้อย่างนี้นะคะเวลาจับเนี่ยจับกำไว้เลยเพราะว่า นะค่อยๆเย็บแม็กเอา ข้างล่าง พอดี ใบตองนี้มันไม่สวยเอาใหม่นะคะวิธีฉีกใบตองก็เอาวางมีต้นฉบับแล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้ก็ฉีกอย่างนี้นะคะ ฉีกใบตอง พอมีต้นฉบับอยู่ก็ตัดให้มันเข้ากับต้นฉบับนะคะ อันนี้ไม่สวยก็ดึงออกนิดนึง ชั้นที่5จะจบแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะอันนี้5ชั้นแล้วนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็จะเรียงกันแบบนี้นะคะดูด้านนี้เห็นไหมคะก็จะเรียงกันแบบนี้ทีนี้ตอนที่เราจะปิดตรงนี้เนาะเราก็จะใช้ใบตองที่แบบช่วงยาวหน่อยนะคะเราจะปิดตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะลักษณะอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้แบบนี้เขาก็จะใส่กระป๋องนมอะค่ะ มีกระป๋องนมมีขวดเขาก็จะใส่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะตัดความกว้าง2นิ้วครึ่งเนาะความยาวก็เอาสุดใบตองนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้เนาะ เลือกใบตองที่ช่วงยาวๆที่สามารถที่จะอ้อมได้อย่างนี้นะ เราได้2นิ้วครึ่งตรงนี้ นะคะ นิ้วตัดกว้าง2นิ้วครึ่ง วิธีการเราก็เอาวางไว้ตรงนี้นะคะวางไว้เราพับ สันทบด้านบนลงนะคะระยะห่างตรงนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะจากกลีบสุดท้ายเนี่ยค่ะลงมานะ อันนี้ เริ่มต้นเราก็เย็บแม็กไว้ก่อนนะคะ เย็บแม็กไว้ แม็กคุณครูเป็นอะไรเนี่ย แก้แม็กเสร็จแล้ว พับอย่างนี้นะคะลงมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะประมาณกลีบสุดท้ายนี่นิ้วหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็เย็บไปก่อนเย็บเฉียงๆนะคะ อ้าว มีปัญหากับลูกแม็กมันติดนะคะมันหัก อย่างนี้เนาะเวลาเย็บแม็กเราจะไม่เย็บอย่างนี้นะคะเราจะไม่เย็บตามยาวนี้เราจะเย็บขวางนิดนึงเพราะว่าถ้าเราเย็บตามยาวเนี่ยมันจะจมลงไปในตาม ใบตองเพราะว่าใบตองมันเป็นตามยาวเราเฉียงเฉียงอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเฉียงเฉียงแล้วเราก็พับตัวนี้ พับใบตองข้างบนเนี่ยนะคะ พับลงอ้อมมาเลย นะคะจนสุดจนมาทับรอยเก่าตรงนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดออก ตัดปลายออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเข้า นี่นะคะอย่างนี้นะ แล้วเราก็พับเข้า เสร็จแล้วเราก็เย็บแม็กนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ตัดเห็นไหมคะเวลาที่เราจะไม่ตัดใบตองนะคะเวลาเราทำเนี่ยตรงนี้เขาจะหนาเพื่อที่จะเป็นที่เป็นฐานตั้งเลยนะคะเราไม่ต้องไปหาอะไรมาเสริมอีกนะเราก็ตัดให้เสมอกับ ตัวใบตองที่เรา ล้อมอ้อมไว้เป็นฐานนี่นะคะ ตัดเป็นตัดให้เสมอกันเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พออันนี้ส่วนเนี้ยเราอาจจะใส่ดอกไม้อื่นก็ได้นะคะพอดีตรงเนี้ยเรามีดอกพุด เนาะทีนี้ก็ พอดี คุณครูไม่มี ก้านไม้ไผ่ก็เลยใช้ก้านลวดอย่างนี้นะคะใช้ก้านไม้ไผ่เหลานะคะ นี่เราใช้ก้านลวดเอา แล้วก็ตัด ดอกพุดเนี่ยค่ะ อันนี้สัก5 6 7 ดอกก็แล้วแต่เรานะคะตัด แล้วก็ร้อย เวลาร้อยดอกพุดนะคะอย่าบีบดอกพุดนะคะนี่นะคะเวลาร้อย นะคะค่อยๆหมุนไม้ นะคะหมุนไม้หรือหมุนลวดให้เขาทะลุขึ้นไปอย่างนี้นะ อย่าดันขึ้นไปอย่างนี้นะอย่าดันขึ้นไปอย่างนี้ อย่าบีบดอกไม้แล้วก็ดันลงนะคะอันนี้จะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องแล้วค่อยๆหมุนอย่างนี้นะคะให้เขาเลื่อนลงมา เองเนี้ยแล้วดอกไม้มันก็จะไม่ช้ำ นะคะ ดูนะ แทงแล้วก็หมุนนะคะหมุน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 ไม้หรือหมุนลวดอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาเสียบตัวนี้ นะคะ เอากี่อันดี2 4 5 5อันแล้วปิดท้ายด้วยอันที่6ก็คือเป็นดอกตูมนะคะหรือใครจะไล่ดอกก็แล้วแต่อันนี้2 4 5แล้วก็เอาดอกตูมนี้ปิด นะดอกตูมๆหน่อยอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบใส่อย่างนี้ ก็เป็นอันสำเร็จ นะคะสำหรับ ตัวนี้เราจะไปกดอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเลื่อนลงไม่งั้นก็ใช้ครีมช่วยปึ๊บ นะโอเคนะคะ เราก็จะได้คู่เวลาเราถวายเราจะถวายเป็นคู่นะคะอันนี้นะเห็นไหมคะ รู้สึกจะรก ขอให้มีความสุขกับการทำนะคะ